เป็นปวดคอแล้วก็ขยับตัวไม่ค่อยได้ค่ะแบบนี้นะคะแบบลำบากมากค่ะ หลังจากที่หนูกินเป็นผงแล้วหนูดีขึ้นแต่หนูกลัวเป็นอีกเลย กลับมากินเป็นเม็ดแค่วันละหนึ่งเม็ดเพราะว่าหนูทำงานแบบเดิมอยู่ แล้วก็อายุหนูยังน้อย คงกะเหรี่ยงกลัวมาก ถ้าร่างกายต้องป่วย
มากเลยค่ะ ทานสี่วันนี้ผลลัพธ์ออกมา อาการที่มันชา อาการที่มันปวดที่เสียวสันหลังมันก็ทุเลาลงอะ
เดินดูหน่อย
เดินนี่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 เห็นไหมนี่นี่
<laughs> โอ
แจ๋วเล้ยจริงๆ
เดินได้คล่องเลย
คล่องเลยค่ะคล่อง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อซันค่ะ มาจากจังหวัดตากค่ะ อำเภอแม่สอดค่ะ
น้องซันเข้ามาอยู่ในเมืองไทยนานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ เจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
อ่าเข้ามาที่นี่มาทำงานอะไรคะ
ทำงานร้านอาหารบ้านแล้วก็แม่บ้านค่ะ ทำความสะอาดบ้านค่ะ
ตอนนี้ซันอายุเท่าไหร่คะ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
ปัญหาของซันที่เกิดในเรื่องของการปวดข้อกระดูกนี่คือเป็นยังไงคะอาการ
มีปวดข้อปวดแขนบ้านแล้วก็ปวดหลังบ้านค่ะ เป็นคนคนที่เครียดหรือเป็นไมเกรนอย่างนี้ค่ะ จะชอบปวดแถวไหล่อย่างนี้ค่ะ
แล้วเวลาที่อาการมันปวดมากๆเนี่ยอาการที่ที่ซันเป็นแล้วมันทรมานคือยังไงอะคะที่ปวดคอปวดไหล่
คือปวดปวดคอมากที่สุดแล้วก็ปวดเอวค่ะ ค่ะ
อืมปวดตรงเอวแล้วเวลาปวดเอวเนี่ยเราเดินถนัดไหม
ค่ะ ไม่ถนัดค่ะ ไม่ถนัด
แล้วน้องซันรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ดูจาก เฟซบุ๊ก ค่ะ แล้วก็เลยสั่งโทรมาค่ะ
อ๋อโทรเข้ามาสั่งซื้อจาก
ค่ะ
เฟซบุ๊ก นะคะอ่าน้องทานซานตัวไหนก่อนคะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็ค่ะเป็นผลก่อนค่ะ
อ่าอาการเดิมที่เป็นคือเป็นยังไงคะ
ค่ะ เป็นปวดคอแล้วก็ขยับตัวไม่ค่อยได้ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบลำบากมากค่ะ
หลังจากทานไปแล้วห้าวันนะคะอาการเราดีขึ้นยังไง
ค่ะ ดีขึ้นขยายตัวได้สบายสบายเลยค่ะ หลังจากที่หนูกินเป็นผงแล้วหนูดีขึ้นแต่หนูกลัวเป็นอีกเลย กลับมากินเป็นเม็ดแค่วันละหนึ่งเม็ดเพราะว่าหนูทำงานแบบเดิมอยู่ แล้วก็อายุหนูยังน้อย คงกะเหรี่ยงกลัวมาก ถ้าร่างกายต้องป่วย เพราะเวลาเราไปหาหมอแล้วใช้เงินเยอะ เพราะว่าถ้าไปกินยาแก้ปวดแล้วมันไม่หาย มันก็เปลืองเงินอยู่ดีค่ะ
ในฐานะที่เรานะคะพี่ก็ต้องขออนุญาตใช้คำว่าเป็นชาวต่างด้าวนะคะทีนี้ค่าแรงกับการที่ต้องซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเองเนี่ยซันมีความรู้สึกว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะไหมคะ
ค่ะ ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะสุขภาพมาก่อนค่ะ ถ้าอยากสุขภาพดีต้องเป็นดีบนค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะโด่งดังมากๆไม่ใช่แค่ในไทยกัมพูชาหรือลาวนะคะกำลังจะขยายไปที่พม่าโดยเฉพาะชุมชนชาวกะเหรี่ยง
<laughs> ค่ะ อืม ผลิตภัณฑ์ดีบนดีจริงๆค่ะ น้องซันชอบมากค่ะ
ต้องบอกได้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ยอดฮิตติดตลาดเลยค่ะจัดจำหน่ายมาสิบเอ็ดปีนะคะตอนนี้นะคะโด่งดังไปทั่วอาเซียนเลยใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วเห็นผลลัพธ์จริง
ปวดเข่าปวดมาหลายหลายปีแล้ว ปวดแบบทรมาน ปวดแบบลุกบ่ได้ นั่งก็ปวด ยืนก็ปวด ไปหลายหม้องแล้ว แต่มันก็รักษาบ่เซาก็เคยได้เจาะเพราะว่ามันปวดมันบวม ยารักษานี่หาหลายแล้วก็บ่ เซาเทื่อจะต้องผ่าแต่ก็บ่อยากผ่าย้านเจ้าของย่างบ่ได้ มีน้องมาแนะนำให้กินดีบูนพอมากินดีบูนนี่ได้เจ็ดมื้ออาการก็ดีขึ้น ดีแบบดีขึ้นหลาย ปวดก็บ่ปวด บวมก็บ่บวม อยากให้คนที่กำลังมองหาอยู่ อยากแนะนำว่าให้มากินดีบูนเพราะว่าดีบูนกินแล้วดีขึ้นหลาย ดีขึ้นอีหลี มันก็สิช่วยลดเจ็บลดปวดลงหลาย กินดีบูนลองเบิ่งส่ำนี้บ่แพงดอก
ปวดเข่ามากเลยค่ะ คือเดินเช้ามานี่จะตึงจะแบบปวดจนบางครั้งก้าวขาไม่ออก เหมือนคน
อืม
ต้องเดินงอแล้วก็มันก็ขึ้นหลังด้วย แล้วก็ชาปลายเท้าด้วย
ปวดมานานหรือยังคะ
เป็นมาสองปีแล้วค่ะ สองปีสามปีแล้วค่ะ
เป็นมาสองสามปี คืองานแม่บ้านมันก็ต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ป้าไปคุกเข่านานเกินไปแล้วเขาหมอบอกว่าข้อเข่ามันเสื่อมป้าก็ทานยาปวดหัวเข่าตัวอื่นตัวเยอะๆลองมาหลายยี่ห้อค่ะ
อืม
มันได้แต่แง่บรรเทาคือมันไม่ได้หายหรืออะไรไปเจออันนี้เข้ายาตัวนี้เข้าป้าก็เลยโทรไปถาม แล้วก็สั่งมาเลยว่าลองทานดูแล้วป้าหยุดยาทุกตัวที่ป้าเคยทาน
ยาที่คุณป้าทานนะคะก็เป็นพวกยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาการปวดเวลาคุณป้าปวดเนี่ยมันมันทรมานยังไงคะมันปวดแบบเนี้ย
ปวดมากปวดจนไม่อยากจะก้าวขาคือไม่อยากจะไม่อยากจะเดิน ไม่อยากจะยืนแล้วคือไม่อยากจะทรุดลงไปนั่งเฉยๆเลยค่ะ
อืม
คือมันปวดจนแบบ
อืมท้อไหม
ก็ท้อค่ะถามว่าท้อไหมท้อแต่ก็ต้องสู้เพราะยังต้องเลี้ยงลูกชายตัวเล็กอยู่
คุณป้าทานยังไง
ทานมาได้สี่วันแล้วค่ะวันแรกก็รู้สึกว่ามันโอเคขึ้นคือเช้าขึ้นรู้สึกว่ามันไม่ตึงมันผ่อนคลายลงจากที่เคยเป็นคือก็ไปทำงานได้ตามปกติก็มันสี่วันแล้วมันก็โอเคคือกล้ามเนื้อมันก็ผ่อนคลายลงกล้ามเนื้อที่เคยตึงขาที่เคยชามันก็ไม่ชาแล้วก็คือที่ว่าเวลาเราเดินก้าวเนี่ยมันจะปวดแป๊บขึ้นสันหลังมันก็ไม่เป็น
ไม่ใช่ อืมเวลาเดินปวดนี่มันปวดยังไงคะป้าเดินให้ดูหน่อย
มันปวดแป๊บมันคือเวลาดาวเดินเนี่ยมันจะจะจะขึ้นขึ้นที่หลังเนี่ยค่ะมันจะ
อืม ค่ะ
แจ๊ดเลยค่ะ
ขาโก่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราคุกเข่านานหมอบอกว่าข้อเข่ามันเอียง
อ๋อ ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้เดินยังไงคะ เดินดีขึ้นกว่าเดิมไหม
มันก็คือเราการทรงตัวเราก็ดีขึ้นกว่าเก่าไม่ไม่รู้สึกทรมานถามว่าแพงไหมการทำงานของป้าวันละสามร้อยกว่าบาททานเดือนละพันกว่าบาทป้าคิดว่ามันช่วยช่วยการพยุงให้ป้าได้เยอะป้าลองมาทุกอย่างลองมาทุกยี่ห้ออันนี้ดีอันนั้นดีค่ะสั่งทีบางครั้งสี่พันห้าพันก็สั่งมาทาน
ยังไง ถือว่าคุณป้าประทับใจดีบูล
เพราะว่าโทรไปปุ๊บได้ปั๊บเลยค่ะที่ชอบคือการมาดูแลการมาสอนการมาบอกวิธีการปรับตัวของเราค่ะ
นะคะ อ่า ให้คุณป้าฝากเพื่อนๆนิดนึง
คือถ้าสำหรับตัวป้าพันกว่าบาทเนี่ยเราคิดว่าดีกว่าเราไปซื้อยาแก้ปวดตัวอื่นมาทานซึ่งมันแง่บรรเทาและมันก็เป็นอันตรายเป็นสารตกค้างเยอะมากมันไม่หายแค่หมดฤทธิ์ยามันก็จะปวดเหมือนเดิมป้ารู้สึกว่าดีมากเลยค่ะทานสี่วันนี้ผลลัพธ์ออกมาอาการที่มันชาอาการที่มันปวดที่เสียวสันหลังมันก็ทุเลาลงอะค่ะป้าจะทานไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่ามันจะช่วยป้าได้เยอะ
อืมยังไงบ้าง วันนี้นะคะผลลัพธ์ของดีบูลลดการปวดบวมอักเสบช่วยให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะทั้งดีบูลผงและดีบูลเม็ดชนิดแคปซูลนะคะ สามารถช่วยคุณนะคะ ให้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้เหมือนคุณป้าจินตนาเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณป้าจินตนามากๆขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณดีบูลด้วยนะคะ
ผมทานมาหนึ่งปีแล้วครับ ดูดีกว่าเดิมครับ ดีบูเน่ สิ่งนี้แหละครับที่ผมอยากจะแนะนำ